สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2567 เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ 9 ตุลาคมในคลิปนี้เริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสำหรับคลิปนี้จะเป็นคิวของคนที่เกิดในราศีมิถุนนะครับในรอบปักนี้ผมจัดให้ราศีมิถุนเนี่ยอยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่ 2/2 ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่านานสักครั้งหนึ่งจึงจะมีโอกาสติดอันดับ1ใน 12 ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันพอตรวจเช็คดวงชะตาดูทีไรเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีแต่ปัญหาติดขัดโน่นนี่นั่นสารพัด ในคลิปของผมเนี่ยผมจะเริ่มต้นที่วันที่ 14 มิถุนาถึงวันที่ 14 กรกฎาคมสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ระหว่างวันนี้นะครับวันที่ที่ผมพูดไว้เนี่ยก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้ได้เป็นดวงของเราผมเน้นในเรื่องของราศีส่วนลัคนาเนี่ยจะเน้นที่เวลาเกิดเป็นหลักเพราะฉะนั้นอันนี้เน้นเฉพาะวันที่ที่เราเกิดเป็นการทำนายดวงแบบกว้างๆรวมๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันฝากไว้นิดนึงครับสแกน QR Code ตรงนี้ติดต่อดูดวงชะตากับผมหรือจะเป็นหมอพราหมณ์นะครับทำพิธีบวงสรวงบายศรีหรือจะเป็นการตั้งศาลสู่ขวัญทุกอย่างได้หมดนะครับติดต่อเข้ามาได้ตาม QR Code ตรงนี้ได้เลย เรามาเริ่มต้นกันในเรื่องของการงานก่อนนะครับคนราศีมิถุนในรอบปักนี้งานด้านการบริการถือว่าโดดเด่นรวมถึงคนที่เป็นครูบาอาจารย์คนที่เป็นแพทย์เป็นบุคลากรทางการแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลหรือเภสัชกรในรอบปักนี้ถือว่าไปในทิศทางที่ดีรวมถึงคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าส่งออกรอบปักนี้อยู่ในทิศทางที่เป็นมงคลพอสมควรทีเดียวนะครับการงานไปได้เรื่อยๆในส่วนของคนที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านทั่วๆไปชาวราศีมิถุนไม่ได้มีปัญหาอะไรการงานไม่ได้คิดจะเปลี่ยนหรือโยกย้ายแต่ประการใดอีกทั้งอุปสรรคปัญหาที่เคยมีของคนราศีมิถุนก็ค่อยๆเริ่มเลือนหายไปมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาขณะเดียวกันผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังคอยอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลช่วยเหลือนำพาให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยบริบูรณ์สมบูรณ์ในงานที่ต้องการ ซึ่งต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยคนราศีมิถุนอาจจะกำลังมีโปรเจกต์งานใหญ่ที่เจ้านายเพิ่งจะโยนมาให้เมื่อสักพักที่ผ่านมา กำลังจะมีการเริ่มต้นทำแล้วที่สำคัญเนี่ยคุณจะสามารถทำได้สมบูรณ์บริบูรณ์เพราะมีลูกน้องที่ดีมากเก่งมากมีไหวพริบปฏิภาณสูงประกอบกับการที่ชาวราศีตุลเองเป็นคนที่จิตใจโอบอ้อมอารีอยู่แล้วเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนที่มีน้ำใจกับเพื่อนๆทุกท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมิถุนก็เลยกลายเป็นว่าได้ใจของเพื่อนๆทุกคนในที่ทำงานทำให้งานของคุณเนี่ยกำลังไปในทิศทางที่ดีคนราศีมิถุนเนี่ยนอกเหนือจากการงานดีแล้วในรอบปักนี้คุณจะมีโอกาสที่ได้เจอครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีโอกาสได้ฝากตัวเป็นศิษย์มีโอกาสได้เดินทางเข้าวัดทำบุญเพราะฉะนั้นอยู่ในช่วงเวลาที่กำไรชีวิตของคุณกำลังเริ่มต้นมาในทิศทางที่ดีมากๆคนราศีตุลโดยภาพรวมๆไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นการงานแบบคนที่ทำงานรับจ้างหรือคนที่ทำงานออฟฟิศต่างๆทำงานทั่วๆไป ในช่วงปักนี้คนราศีมิถุนไม่มีดวงเปลี่ยนงานหรือย้ายงานคุณยังสามารถที่จะทำต่อตรงนั้นได้อย่างสบาย ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันตรงกับจริตนิสัยชาวราศีมิถุนพอดีเพราะคุณไม่อยากจะเปลี่ยนงานไม่อยากจะย้ายงานอยู่แล้วทำตรงไหนก็อยากอยู่ตรงนั้นยาวๆจนกระทั่งเกษียณไปเลย เรื่องราวความรักคนราศีมิถุนกำลังจะได้เจอคนที่อายุมากกว่า มีแนวโน้มที่จะตกลงปรงใจมั่นหมายแต่งการแต่งงานบริบูรณ์สมบูรณ์เป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆส่วนท่านที่แต่งงานอยู่กินกันแล้วยังไม่มีบุตรไม่มีลูกในรอบปักนี้หากคุณตั้งท้องตั้งครรภ์มีดวงที่จะได้อภิชาตบุตรมาเกิดในท้องถือว่าเป็นการเริ่มต้นครอบครัวที่จะเจริญบริบูรณ์สมบูรณ์ต่อไปในภายภาคหน้า คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคู่คนที่มีคู่อยู่แล้วดวงความรักกำลังจะมีเรื่องราวดีๆปรากฏขึ้นบุญภาวาสนาส่งทำให้ชาวราศีมิถุนในรอบปักนี้โดดเด่นบริบูรณ์ในทุกสถานในการทุกเมื่อเลยทีเดียว คราวนี้เรามาต่อกันในเรื่องของการเงินเนี่ยดวงการเงินถือว่าโดดเด่นนะครับ ด้วยเพราะว่าคุณกำลังจะมีโชคก้อนโตในการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ขณะเดียวกันเวลาที่เราจะไปกู้แบงก์กู้ธนาคารซื้อบ้านที่ดินหรืออยากจะเอามาลงทุนทำอะไรก็ตามคนราศีมิถุนมีเกณฑ์กู้ได้สำเร็จตามที่เราต้องการยิ่งคนราศีมิถุนท่านใดที่กำลังเริ่มต้นกิจการใหม่ๆแล้วสภาพคล่องทางการเงินอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักคุณอยากจะได้เงินมาเสริมสภาพคล่องในเรื่องของธุรกิจที่คุณทำอยู่รับรองได้เลยว่าคุณจะสามารถกู้แบงก์กู้ธนาคารได้อย่างที่ใจคุณปรารถนาแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ก็ฝากความมั่นใจไว้ให้ชาวราศีมิถุนได้เลย เรื่องราวการเงินในระบบถือว่าไม่มีปัญหาใครจะไปหยิบยืมจากญาติพี่น้องราศีมิถุนก็สามารถทำได้ หรือแม้นอยากจะลงทุนทำอะไรก็ตามรอบปักนี้ชาวราศีมิถุนสามารถทำได้เลยแม้ระยะเวลาจากนี้ไปถึงสิ้นปีเวลาเหลือไม่มากแล้วแต่ในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจราศีมิถุนถือว่าคุณทำได้ผ่าน ยาวไปจนกระทั่งถึงนู่นแหละปี68ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของคนราศีมิถุนเองนะครับหากสมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะเสี่ยงโชคเป็นคนที่ชอบเสี่ยงพนันขันต่อเล็กๆน้อยๆต้องเรียนว่ารอบปักนี้ถ้าคุณมีความฝันเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ญาติพี่น้องปู่ย่าตายาย ที่ท่านล้มหายตายจากไปแล้วหรือยังไม่เป็นอะไรก็ตามแต่ว่าฝันเห็นท่านได้พูดได้คุยกันหรือได้เดินทางไปอยู่ยังบ้านหลังเก่าๆที่เราเคยอยู่ในอดีตตอนสมัยเป็นเด็กแล้วฝันเกี่ยวพันกับตรงนั้นเนี่ยบอกเลยว่านี่คือความฝันที่เป็นมงคล คุณสามารถนำเอาอายุของผู้ใหญ่ท่านนั้นที่คุณฝันเห็นหรือบ้านเลขที่ที่คุณเคยอยู่มาเสี่ยงโชคได้เลยเพราะดวงของคนราศีมิถุนเนี่ยมีดวงชะตาผูกพันอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ที่อยู่อาศัยที่เราเคยอยู่สมัยเป็นเด็กๆนั่นบอกถึงโชคลาภการเงินที่จะสมบูรณ์และก็บริบูรณ์ขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ดวงชะตาทางการเงินชาวราศีมิถุนจะค่อยๆเริ่มต้นดีขึ้นตามลำดับจริงๆแล้วเนี่ยมันดีขึ้นตั้งแต่ช่วงวันเมื่อวานที่ผ่านมา เพราะวันนี้เป็นวันที่ 9 เมื่อวานนี้การเงินคนราศีมิถุนเริ่มมีเข้ามา อะไรที่ติดขัดอยู่หนี้สินที่เคยมีอยู่ก็เริ่มบรรเทาเบาบางคุณเริ่มที่จะคลี่คลายปมต่างๆได้ด้วยความสามารถของคุณเองอยู่แล้วแล้วพอวันที่16ผ่านพ้นไปคุณจะกลายเป็นคนที่มีความพร้อมในทุกๆอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของการเงินกำลังจับจ่ายมากขึ้นมีโอกาสที่จะพิชิตรางวัลใหญ่ๆบางคนรางวัล2 3 4 5หรืออาจจะเป็นชุดใหญ่ๆเลยก็เป็นไปได้สุดแท้แต่ว่าบุญภาวาสนาส่งแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ราศีมิถุนเองก็จะต้องอยู่ในสถานะของบุญเป็นหลักการสร้างบุญสร้างกุศลเป็นเรื่องที่จะต้องทำอย่าได้ขาดเพื่อที่จะนำพาให้เราเนี่ยก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างที่ผมเรียนไว้ตามคลิปที่ผมเรียนไว้เมื่อสักครู่เนี่ยจะบอกว่าในรอบปักนี้ชาวราศีมิถุนมีดวงที่ได้เจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีโอกาสได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของท่านหรือได้พบพระอริยะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรวมถึงอาจจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนอยู่เพราะฉะนั้นบุญกุศลตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้สิ่งดีๆที่ผมพูดถึงเนี่ยดึงเข้ามาหาเราได้ไวขึ้น รอบฝั่งนี้ชาวราศีมิถุนเนี่ยมีบุญที่ควรกระทำดังนี้ก็คือ 1 การทำบุญบริจาคปัจจัยให้กับมูลนิธิเด็กกำพร้าเด็กพิการหูหนวกตาบอดได้หมดตามกำลังศรัทธาหรือจะบริจาคปัจจัยร่วมบุญสร้างโรงพยาบาลหรือบริจาคปัจจัยซื้อเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ยารักษาโรคบำรุงโรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลท้องถิ่นต่างๆได้หมดนะครับหรือจะเป็นการบริจาคปัจจัยร่วมบุญสร้างเสนาสนะสงฆ์หรือว่าบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามที่มันชำรุดทรุดโทรมได้หมดตามกำลังศรัทธาที่เรามี รวมถึงคนราศีมิถุนเองเนี่ยให้หมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาอยู่เป็นเนืองนิดเพราะในพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับท่านตรัสไว้ว่าการที่เรานั่งสมาธิชั่วระยะเวลาที่จิตสงบช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นมีอานิสงส์มากกว่าการสร้างเจดีย์ทองคำสูงเทียมเทวโลกเพราะฉะนั้นหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาแล้วเขาจะเปิดเรื่องราวดีๆมาหาอย่าได้ดูถูกในเรื่องของการทำบุญกุศลเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับ เมื่อคนราศีมิถุนเนี่ยทำบุญสุนทรทานแล้วคราวนี้ก็มาดูกันซิว่าในกรณีถ้าอยากจะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงวันนี้ถึงวันที่16ตุลาคมเนี่ยไปทางไหนอย่างไรทิศมงคลนำโชคชาวราศีมิถุนมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ทิศก็คือทิศเหนือตะวันตกแล้วก็ทิศใต้ท่านใดที่อยู่ใน3ทิศนี้ก็โชคดีหน่อยแต่ถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ใน3ทิศนี้ฟังตรงนี้นะครับว่าควรจะไปตรงไหนอย่างไรก็คือการเข้าไปกราบขอพรโชคลาภกับองค์พระพุทธชินราชที่พิษณุโลกหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อเพชรที่วัดท่าหลวงพิจิตรก็ได้รวมถึงองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์นครปฐมหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเทราแปดริ้วก็ได้หรือจะเป็นองค์พระแก้วมรกตพระคู่บ้านคู่เมืองของเราที่วัดพระแก้วหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงรวมถึงหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง เหล่านี้จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะนำพาชาวราศีมิถุนดำเนินไปในทิศทางที่ถูกที่ควรแล้วที่สำคัญเนี่ยท่านพร้อมที่จะอำนวยพรดลบันดาลให้เราเนี่ยมีโชคมีลาภประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังและปรารถนาเป็นประมาณนี้ เมื่อชาวราศีมิถุนเนี่ยนะครับทำบุญสุนทานแล้วเข้าสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็มาว่ากันว่าในกรณีที่อยากจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เนี่ยในงวดวันที่16ตุลาคมเนี่ยต้องทำแบบไหนอย่างไร สำหรับทิศมงคลนำโชคสักครู่เนี่ยผมเรียนไปแล้วคราวนี้ก็มาดูว่าดาวคู่มิตรจะเป็นอย่างไร ในรอบนี้ดาวคู่มิตรที่จะส่งผลดลบันดาลให้คนที่เกิดราศีมิถุนสมบูรณ์บริบูรณ์เนี่ยจะเป็นผู้หญิงอายุไม่เกิน40ปีผิวขาวรูปร่างบางๆนิดหนึ่งคนนี้เป็นขาจรมาจากทางทิศใต้ นำเรื่องราวดีๆมาสู่คนราศีมิถุนโดยตรงกรณีอยากจะเสี่ยงโชคกับแผงประจำหรือเวลาเราเดินทางไปไหว้พระไปทำบุญแล้วอยากจะเสี่ยงโชคกับแผงที่เขาตั้งอยู่ก็ดูลักษณะแบบนี้เป็นหลักวันที่เวลาสถานที่ด้วยจะดีมากๆส่วนเลขมงคลนำโชคคนราศีมิถุนจะมีเลขอันเกิดขึ้นจากความฝันคือฝันเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์หรือพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ล้มหายตายจากไปแล้วรวมถึงฝันเห็นบ้านเก่าๆสามารถเอามาเป็นเลขมงคลนำโชคได้แต่ถ้าไม่ได้ฝันอะไรเลยคนราศีมิถุนจะมีเลขมงคลนำโชคอันนี้ก็คือเลข0เลข1เลข5เลข8และเลข9วันที่เป็นมงคลในการจะเสี่ยงโชคก็คือเมื่อวานนี้คือวันที่8แล้วก็วันนี้วันที่9รวมถึงวันที่10 11 14 15และวันที่16ครับ ในกรณีที่คนบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะวันที่8มันผ่านไปแล้วจะซื้อได้ไงก็หมายถึงว่าถ้าเราซื้อช่วงตั้งแต่วันที่8นั่นคือเราจะมีโชค สำหรับเวลาชาวราศีมิถุนมีเวลาเป็นมงคลก็คือ 9:18 น.เวลา 10:18 น. 15:19 น.และเวลา 18:19 น.สถานที่ก็คือในวัดที่เราเดินทางไปทำบุญหน้าโรงพยาบาลหน้าธนาคารแหล่งท่องเที่ยวริมน้ำริมทะเลหรือจะเป็นหน้ามูลนิธิเด็กกำพร้าเด็กพิการหรือมูลนิธิที่เราเดินทางไปทำบุญก็ได้เช่นเดียวกัน รวมถึงเวลาที่เราเดินทางไปโน่นมานี่แล้วแวะปั๊มน้ำมันพักเครื่องหรืออาจจะไปทานของทานข้าวก็สามารถที่จะเสี่ยงโชคตรงนั้นได้เช่นเดียวกันมองตามดวงชะตาชาวราศีมิถุนรอบปักนี้ต้องเรียนว่าเรื่องราวของการเสี่ยงโชคมีมาให้เห็นแน่ๆขณะเดียวกันการกู้แบงก์กู้ธนาคารก็ผ่านอย่าได้กังวลใจการที่เราจะเสี่ยงโชคโน่นนี่นั่นรับรองว่าคุณจะสมหวังดังที่ปรารถนาแต่คุณจะต้องมีบารมีเก่าและก็บุญใหม่คอยเสริมด้วยจึงจะทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์และก็บริบูรณ์ที่สุด เหล่านี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆให้กับท่านที่เกิดในราศีมิถุนมหาเฮงอันดับที่2/2กับผมหมอกฤษณ์ Surelyเอาละครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยรวมถึงสแกน QR Code ตรงนี้เพื่อที่จะได้ติดต่อดูดวงชะตากับผมเอาละครับวันนี้ลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีถัดไปมีความสุขมากๆสวัสดีครับ